สวัสดีครับผม วันพุธที่ 17 สิงหานะครับ มาอยู่ที่สวนยางนะครับผม หลังจากที่มีคอมเมนต์นะครับ หลายๆ ท่านนะครับ ถามเข้ามานะครับ ใส่ปุ๋ยคอก ใส่ปุ๋ยคอกระหว่างลำต้นนะครับ มันจะเกิดเชื้อราไหมนะครับ แล้วรากยางมันจะกินแบบไหนนะครับ ก็เลยถ่ายทำให้พี่ๆ เพื่อนๆ มือใหม่นะครับ ที่ตัดสินใจอยู่ว่าจะใช้ปุ๋ยคอกแทนปุ๋ยเคมีนะครับ เพราะว่าปุ๋ยเคมีราคามันสูงนะครับ ก็เลยถือโอกาสเข้าสวนวันนี้นะครับ มาถ่ายทำให้พี่ๆ เพื่อนๆ ดูนะครับว่า การกินรากของยางนะครับ การกินปุ๋ยคอกมันเป็นแบบไหนนะครับ ก็กินทุกต้นนะครับ กินทุกร่องนะครับผม นี่ เหลืองๆ นี่นะครับผม เหลืองๆ นี่กินทุกร่องนะครับ มันจะมีกินมากกินน้อยนะครับ ตอนใส่ก็คือ ใส่เป็นกองเป็นกองนะครับ เป็นกองเป็นกอง นี่ก็คือมองไปก็เห็นชัดเลยนะครับ รากของมันนะครับ อันนู้นจะยิ่งชัดมากเลยนะครับ อันนี้คือถามว่าใส่เมื่อไหร่นะครับ ผมใส่ตอนหน้าแล้งนะครับ ผมใส่ตอนหน้าแล้งนะครับ ตอนหลังเมษานะครับ พอช่วงนี้ฝนตกนะครับ มันก็จะเริ่มกินนะครับ พอถึงปีใหม่ก็จะหมดพอดีนะครับผม ระยะหนึ่งกองหนึ่ง ปีต่อปีนะครับผม ก็หน้ายางก็ประมาณนี้นะครับ นี่ ฝนโดนนะครับ ฝนโดน นี่ครับผม พี่ๆ เพื่อนๆ ก็ถามว่าทำไมต้นยางดำจังนะครับ ก็เมื่อคืนฝนตกนะครับ ไม่ได้เปิดนะครับ เมื่อคืนฝนตก แล้วใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ใบยางสวยไหมนะครับ ใบยางสวยไหมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใบยางก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งสวนของผมนะครับ ตอนผลิใบนะครับ ตอนผลิใบ ตอนใบร่วงแล้วก็ผลิใบโดนฝนนะครับ โดนฝนเสร็จทำให้เกิดราน้ำค้างนะครับ เกิดเชื้อราน้ำค้างใบหงิกใบงอนะครับ ทั้งสวนเลยนะครับ นี่ วิธีแก้ของผมก็คือใส่ปุ๋ยที่ให้คุณค่าทางใบนะครับ ก็คือพวก N เยอะๆ นะครับ N เยอะๆ ก็คือ NPK ก็ใส่ 4600 นะครับ เน้นใบ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกช่วยเน้นใบอีกทีหนึ่งนะครับผม ทำให้ใบเริ่มเขียวแล้วนะครับ เขียวแก้ปัญหาโรคใบหงิกใบงอนะครับ นี่ ก็หลายๆ ต้นนะครับ มันก็กินนะครับ กินเยอะมากนะครับ อย่างพี่ๆ เพื่อนๆ ที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยมั่นใจนะครับ จะใช้ปุ๋ยคอกนะครับผม ที่สวนของผมนะครับ ใช้มาติดต่อกันมา 3 ปีแล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดได้ 3 ปีนะครับ ยางอายุ 9 ปีนะครับ 9 ปี เปิดกรีดตอนอายุเท่าไหร่ล่ะ 6 ปีกว่านะครับ 6 ปีกว่า เปิดได้ 3 ปีแล้วนะครับ ต้นยางของผมเปิดได้ 3 ปีแล้ว ก็ต้นยางก็ใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่โตวันโตคืนนะครับ นี่ โตวันโตคืนนะครับ แถวข้างๆ นี้ก็จะโตหน่อยนะครับ แล้วพี่ๆ เพื่อนๆ ก็ถามว่า ปลูกระยะเท่าไหร่อีกนะครับผม นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ หน้ายางก็พอได้นะครับ แล้วก็การกินของรากนะครับ ทางสวนนี่ปลูกระยะลำต้น 2.7 นะครับ ระยะนี้ 5.8 นะครับผม นี่นะครับ ก็มีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์มานะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ